พาไปดูการแซวคู่รักที่เป็นมีลูกแฝด
ครับ
เวกับนานาไงพี่เวกับนานานะคะเขาเนี่ยไปแซวเรื่องของพฤติกรรมของสามีว่าปีใหม่แล้วค่ะแต่ว่าพฤติกรรมบางอย่างไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจะเป็นพฤติกรรมอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ขึ้นปีใหม่แล้วก็ยังเหมือนเดิม เมียไม่เคยกดถ่าย ถ่ายกบถ่ายเขียด กบตายหนูตายเนี่ยกบตายหนูตายเนี่ยชอบมาก เนี่ยดูดิ ขึ้นปีใหม่แล้วแทนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่มีเมียแต่งตัวเข้าไปเถอะ เมียแต่งตัวเข้าไปเถอะ เซลฟี่ไปมันก็มองได้ ไม่เคยจะใส่ใจฉาดหวาลาบลาบ
อ่ะพี่เวเขาก็ก้มๆเงยๆนะคะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปอะไรบางอย่างอยู่ใต้เก้าอี้ตัวนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมซูมดูแล้วนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นอึ่งอ่างค่ะในขณะที่คุณภรรยาก็ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะกบตายหนูตายชอบมากนี่เห็นไหมถ่ายไปถ่ายไปกำลังบ่นถึงพฤติกรรมของคุณสามีค่ะว่าปีใหม่แล้วแต่ว่านิสัยการชอบถ่ายอะไรแปลกๆยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ครับ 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 โอ้โฮ
โดยเฉพาะพี่เวเขาชอบถ่ายนี่กบเขียดหนูตายกบตายนี่ก็ถ่ายรูปนะคะผิดกับภรรยาค่ะไม่ว่าจะแต่งตัวสวยขนาดไหนสามีไม่เคยกดถ่ายภาพเลยชอบถ่ายแต่รูปแบบนี้กบเขียดเอยนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่านานาก็เลยปิดท้าปิดท้ายคลิปนะคะด้วยคำว่าหลาบภาษาใต้แปลว่าเซ็งหรือว่าเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของคุณสามีค่ะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยถือเป็นคลิปแซวแบบน่ารักน่ารักนะคะที่คู่รักคู่นี้เนี่ยเขาแซวกันบางคนบอกว่าไม่ถ่ายเราก็ไม่เป็นไรค่ะถ่ายกบถ่ายเขียดหรือว่าถ่ายอะไรอื่นๆยังพอให้อภัยได้แต่ถ้าพี่เวไปถ่ายสาวๆเมื่อไหร่แล้วก็
ทำไมอะครับ <chuckles> อืม ครับ
คุณแม่บ้านน่าจะไม่โอเคแน่นอนค่ะและที่สำคัญนี่อาจจะต้องมีเจ็บตัวกันนะคะหลังจากคลิปนี้ออกไปเชื่อว่าแม่นานานั้นจะต้องได้รูปสวยๆฝีมือพ่อเวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ หมายถึงได้รูปกบรูปเขียดใช่ไหม?หรือ
ไม่ใช่ค่ะมาถ่ายคุณภรรยาบ้างอย่ามัวแต่ถ่ายกบเขียดอยู่งี้ค่ะ
อ๋อโอ้โฮคุณภรรยาอุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวสวย ๆ นะ
ค่ะ
เสร็จจากถ่ายรูปกบรูปเขียด แล้วก็มาถ่ายรูปคุณภรรยาหน่อยก็ดีนะครับ
ใช่
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ